สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 เช่นเคยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับในส่วนของ ชุดแฟร์นะครับเป็นกาชาแฟชั่น costume นะครับก็มาใหม่เลยนะครับก็เป็นธีมนี่เลยนะฮะ ธีมกระต่ายนะครับปีกระต่ายนะครับผม ก็เป็นUnforgettable Spring นะครับผมก็สามารถสุ่มฟรีได้ในครั้งแรกด้วยนะครับก็ใช้กาชา ใบสีแดงเนาะ ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น Moon Wing นะหูหลังกระต่ายสวยๆเลยกระต่ายทองแท่งนะเป็นส่วนศีรษะแล้วก็กระต่ายโคมไฟประเภทหางนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ stat ความสามารถของมันกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครติดตามเกม ROM อยู่นะครับอยากดูคลิปอื่นเกมนี้นะฮะรับชมได้ใน playlist นะครับผม ROM นะครับผมและ Ragnarok M นะอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและหน้าช่องนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ก็อยู่ในนี้นะครับ ปึ้งนี่มาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผม ลองสวมด้วยนี่นะครับนี่คือชุดของผมปกตินะ เป็นธีมตรุษจีนปีใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแฟร์ชุดแรกนะฮะ ชุดแฟร์ชุดแรกนะครับกดเพื่อลองนี่โอ้โหสวยเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็น ปลดนะครับเป็นฝากคู่มือ ATK บวก12 MATK บวก2เนาะอะไรอะแม่น้ำหิมะอันหนาวเหน็บนะครับเสียงขลุ่ยนะครับผมก็ปลดล็อกได้ ATK 1% MATK 1%นะเป็นชุดแฟร์ปลด ATK MATK 1%อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี นะครับสีน้ำเงินสีขาวดำสีชมพูอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคถัดไปนะครับก็จะเป็นนะฮะEnd of the World Color นะครับ End of the World Color นะครับก็เป็นประเภทศีรษะอันนี้จะได้ Move Speed 5% นี่ครับแล้วก็ Ignore นะครับ Physical Def 8% เลยนะฝากคู่มือได้ M Def บวก2หรือ30เลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วก็มีสีอื่นด้วยนะครับนี่แล้วแต่มันสีมันตามธีมชุดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะสุ่มได้ไหนเนาะ ต่อมานะครับอะไรอะ Acacia Rabbit นะครับนี่อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Move Speed 5% นะครับอันนี้จะเป็น Ignore M Def 8% นะฝากคู่มือได้บวก2หรือ30นะครับผมอันนี้จะเป็น ทะลุเป็นทะลุเวทนะครับผมแล้วก็มีสีอื่นนะครับ ไล่มา ต่อมานะเป็นกระต่ายแท่งทองแต่ทองแท่งนะฮะ อุ้ยนี่สวยอ่ะนะครับน่ารักมากนะครับ อันนี้จะได้ Move Speed 5% นะครับแล้วก็ Critical Damage 10% เลยนะโอ้โหฝากคู่มือได้เลือด60นะครับอันนี้เหมาะสำหรับสายคลิเลยนะครับ Move Speed นี่คือฟาร์มติดคลิเลยนะเนี่ย ถัดไปสมบัติกระต่ายนะฮะ สมบัติกระต่ายคือกระเป๋านะฮะสมบัติกระต่ายได้Damage Reduction นะครับ M Damage Reduction แล้วก็ M Def บวก 10% นะนี่สำหรับสายแท้งเลยนะฮะก็ได้พลังป้องกันกันเต็มๆนะฮะฝากคู่มือได้ ATK บวก6ด้วยนะ ต่อไปกระต่ายโคมไฟนะครับนี่ที่อยู่หน้า ไอ้หน้าโปสเตอร์มันเนาะ นี่กระต่ายโคมไฟนะครับ ก็ได้ move speed 5%อีกแล้วนะครับ แล้วก็ skill damage 3%นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ไอเทมธีมนี้นะฮะธีมกระต่ายเนี่ยนะครับ จะได้ move speed กับทุกชิ้นเลยนะเออเดินเร็วด้วยนะครับ แล้วก็มีไอเทมที่แบ่งแยกตามสายต่างๆ ไปด้วยนะ อันนี้เป็นสาย skill นะครับ ต่อมาเป็นกระต่ายแบะๆ <laughs> จะเรียกว่าอะไรดีกระต่ายแบะๆอ๋อตรงโครงหน้าเนาะเออสวยดีอะนะครับ อันนี้ให้อะไรอะ ทำ damage ต่อธาตุพิษนะครับ 10%แล้วก็โดน damage ธาตุพิษเบาลง 10%นะฮะ ฝากคู่มือได้ MATK บวก3ด้วย30 เลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ฤดูหนาว ตุ้มๆ <laughs> อะไรตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ครับปองเหมือนปองแปงอะไม้ปองแปงอะเนาะ อันนี้ได้อะไรอะนะครับ ได้ move speed 3%อีกแล้วนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นMax SP นะครับ เลือดบวก5%นะ ฝากคู่มือได้ ATK บวก3ด้วย30 นะครับ สังเกตเลยเห็นที่ผมบอกจริงๆด้วยเห็นไหม ไอเทมทุกชิ้นจะบวก move speed หมดเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้นะครับ ผมว่าสวยมากๆนะครับ เป็น Moon Wing นี่ครับ โอ้โหดูดิ โคตรเท่เลยอ่ะ ไม่ใช่เท่เดี๋ยวสวยมากนะครับ Moon Wing นะฮะ อันนี้ครับได้ stat บวก2ทุกอย่างครับ แล้วก็ pen 4% M pen 4%นะ ยังไงนี้ก็ต้องแลกไม้ได้นะครับ อีกอันนึงเนี่ยมันก็น่าจะเป็น shard นะครับผม อ่ะ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันหน่อยนึงนะฮะ ตึง อ่ะ ก็สุ่มฟรีก่อนครั้งแรกเลยนะ ตอนนี้ตัวผมมี 2,351 ใบนะฮะ ก็สุ่มฟรีก่อนครั้งแรก เฮ้ย ได้ อาคาเซีย ได้ Acacia Rabbit มาเลยนะครับ อุ้ยได้ Acacia Rabbit ก็คือชิ้นนี้นะ นี่อาคาเซียเป็นเวทนะครับผม นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่ม 10 ครั้งกันนะครับผม จัดไปนะครับ ครั้งแรกนะครับ เอ้ยโอ้โหอยู่นี้ไม่มีแอนิเมชันแล้วนะ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ End of the World นะ ได้ 2 ชิ้นแล้วนะครับ ได้ทั้งหมวกกายภาพแล้วก็ หมวก Ignore นะครับ Ignore Def แล้วก็ Ignore Def นะ ได้ 2 ชิ้นแล้วนะครับ โอเค ครั้งที่ 2 ครับ จัดไป ได้ Oracle Dust นะครับผม โอเค ถัดไปนะฮะ ครั้งที่ 3 นะครับ โอ้นี่แบบ ทีนี้พอมันอัปเดตใหม่มันก็จะเร็วขึ้นเนาะ มันจะลดแอนิเมชันในการ loading นะครับ โอ้โห ได้ Mora Coin นะครับ 5 ชิ้นนะ ตัวนี้มันจะมี เงิน 30M ด้วยนะ เนี่ย เฟสกิฟต์นะฮะ ใช่ปะยังอยู่เนาะ ยังอยู่ครับ 30M เนาะ อ่ะ โอเค ครั้งที่ 4 ครับ Mora Gold Coin โอ้ได้บ่อยนะ พูดถึงนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปเลย ครั้งที่ 5 ครับ ไดโนด้านการ์ดนะครับ เอาไปทำการ์ดบอสกันนะฮะ ใกล้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสุ่มการ์ดบอสกันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วได้การ์ดอลิสมานะโหรวยเละเลยนะครับผม อ่ะ โอเค กี่ครั้งแล้ววะเนี่ย อ่ะ ครั้งที่ 6อู้ได้ shard มานะครับผม ต่อมาครับครั้งที่7เลยครับ ไม้ผีโอ้โหยังคงหลงเหลืออยู่ ต่อมาครับ ครั้งที่ไหนครั้งที่9แล้วปะครั้งที่8โอ้จำไม่ได้ละกดไปก่อนแล้วกัน ได้ผงมาครับ อีก2ที่ ไม้ผีครับ เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่ามันจะ ไหลไปเรื่อยแล้วนะครับ มาอีกทีนึงครับ ไม่ได้ฉาดมาผมขออีก2ครั้งได้ไหมจะได้ครบโหลหนึ่งนะครับ จัดไป โหได้เหรียญโมลาคอยครับครั้งสุดท้ายครับเดี๋ยวรอบนี้ไม่ได้ ถ้ารอบนี้ไม่ได้เดี๋ยวมาสุ่มใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะ นี่สุ่มให้ดูก่อนอีกครั้งนึงแล้วกัน อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็ได้มา2ชิ้นนะฮะเป็นหมวกหมดเลยนะครับชุดแฟร์ยังไม่ออกนะ อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ต่อท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ นี่ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแฟนที่หลังนะครับ นี่ ถามว่าเปลี่ยนยังไงใช่ไหม ก็เปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับแฟชั่นปึ้ง เดี๋ยวดูก่อนตรงหมวกเนาะ หมวกใหม่อยู่ไหนเนี่ยหาก่อน นี่ไง นี่ เอ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ไง <laughs> โอเคประมาณนี้เนาะเท่ๆนะอ่ะ